ครับสวัสดีครับพบกับผมเต้ KamiOshiSmile วันนี้เราก็จะมา reaction เพลงไปต่อของDiamond แล้วก็ มิดมิด feat มิดด้ามแล้วก็ CGM48 นะก็คือเป็นเพลงประกอบของหนังห้าวเป้งจ๋าอย่าแกงน้องนะฮะวันนี้ก็จะมา reaction ให้ทุกคนได้ดูกันนะเราจะไม่พูดมากกับเพลงเราจะไปดูกันเลย พร้อม 1 2 3 CGM featuring Diamond feat มิดด้าม เอ๊ะ เหมือนกระบวนการเสร็จไป เฮ้ย ดี ดีดี โอ้โห ออมมาก็แบบว่าดีแล้วอ่ะ ว้าว ถึงดวงดาว ยัดแค่อีนี่แรปเปอร์
กลางเรือบินเหินทะลุให้สุดกอดคอเคียงบ่าเคียงไหล่ฝ่าฟันปีนป่ายจัดเต็มเล่นใหญ่จะลงกี่ครั้งเราจะจับมือกันแล้วลุกขึ้นใหม่ ทั้งรอยยิ้มและน้ำตาที่เราต้องผ่านเปรียบเหมือนลมหนาวและพายุก็คงไม่ต่างท่านี่คือคำพิสูจน์พิชิต
เฮ้ยแล้ว
เราจะจับมือสับในเคล็ดวิชาลุกข้ามผ่านไปต่อ
ไปต่อสั่งใจเราไปต่อ ไปต่อ Go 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 โอ้โห บอกเลยว่าดีอ่ะ ดี Let's go no way เฮ้ยมีศัพท์ญี่ปุ่นด้วยเหรอ อย่างกู บอกเลยผมไม่รู้จักแก๊งนี้นะ แต่จะลองเปิดใจฟัง ยกเว้นอย่างโอมนะ Diamond อันนี้ Diamond เคยฟัง เอาวะ เฮ้ย
หนทางแม้เรามองไปข้างหน้าเคยฝันมาเจ็บปวดต้องสลายกับเหตุการณ์ที่เคยมีค่าย่าย่า
ย่าย่าโอ้ปิ๊ง
ถ้าไม่มีใครเราก็จับกันไว้
เฮ้ย
มาถึงแม้ไม่มีใครแต่จงจำเอาไว้เราไม่ฝันเหมือนใคร
เอ้ย
ว้าวยืนตั้งมันเทพีคำรามใส่ไมโครโฟนให้ดังกังวานไม่แพ้กับรุ่นพี่
เสียงพี่แรปเปอร์คือแบบ มันดีมาก กับฟอร์อ่ะ เฮ้ยยังไม่เห็นท่อนมอมอร้องเลย เออมันดีอ่ะ รอดูคน featuring เขาจะ ขึ้นมาร้องตอนไหน เฮ้ยกินเลยเหรอ
และสักวันเราจะไปถึงดวงดาว Let's go the way. Let's go, let's go, let's go all the way, yeah.
เฮ้ย
Work it, work it all night and all day. เอ้ยแถวตรงเรียงเดินหน้าหันไม่วอกแวกซิกแซกล็อกแลกไม่ไขว้เขวลีโลเล่
มาว่าสายอินเตอร์
ล็อกเป้าที่เราไว้วิ่งเข้าใส่ไปกันเป็นทีม ทุกๆ mission เราจัดกันให้แบบเต็มเต็ม feel train ตลอดสัปดาห์ฟ้าสว่างคาตา การต่อสู้ทั้งหมดถ่ายทอดอยู่ในทุกๆเหงื่อที่หยดลงมา
ว้าว ว้าว ว้าวว้าวว้าว ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง แต่ว่าฉันก็ยังจะไป ฉันยังต้องไปต่อไปต่อ ฉันยังมีพลัง ฉันจะเผามันด้วยไฟทิ้งเรื่องร้ายๆในใจแล้วเราก็ไปต่อไปต่อ
เฮ้ยดีดี
อย่าไปรอรอมาไปบางทีก็ใจฟอใครจะมองว่าไง
เฮ้ย
แต่ว่าเรายังต้องไปต่อ รู้ว่าที่เรามีนั้นมันยังไม่พอ
ยังโอม
ถ้าฉันไม่ไม่ก็ไม่รู้จะไปยังไงต่อไปต่อ
อ๋อ อารมณ์แบบยังโอมมาช่วยน้องอะไรอย่างเงี้ย ฮีโร่ฮีโร่ กับอีกแก๊งนึงคือแก๊งตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ย Let's go the way เฮ้ย เอาล่ะปล่อยพลังครับ สู่พลัง ลีนะ วู้
จับมือสู่จุดหมายก้าวเดินไปพร้อมกัน
เฮ้ยมันดีอ่ะ
ไกลแค่ไหนเธอมีใจก็ไม่หวั่นเคียงข้างกันไปถึงปลายทางแม้ต้องมีเรื่องแพ้เสียใจ ต่างคนได้มาพบแม้ยังไม่รู้จักแต่ถ้าใจเรารัก
โอ้โห อ๋อก็คือพี่ฟิตมิดด้ามนี่น่าจะเป็นโปรดิวเซอร์ แล้วก็มี featuring กับ Diamond อะไรเงี้ย ว้าวโคตรดีว่ะเฮ้ยมันดีว่ะคือทุกคนต้องไปดูนะคือมันโคตรดีจริงๆ เป็นอะไรที่มันแบบฉีกกรอบของไอดอลนะฮะที่มีแบบว่าแรปเราจะพูดถึงพี่ก่อน ก็คือ คนที่ไม่คิดว่าจะแรปอะอย่าง มามิง นีน่า พิมฟอจอฟอจอคือเฟอร์จูนั่นแหละนั่นแหละไม่คิดว่าแบบจะแรปอะไรเงี้ยซึ่ง แรปออกมาดีมากแบบแล้วก็ตกใจพิมพ์อีกคนนึงคือเสียง ห้าวมากแบบเหมือนเสียงผู้ชายร้องอะแบบว่าดีมันใช่ไหมว่าดีไม่ดีมันดีมันดีมันดีเลยอะแล้วแบบโอ้โห มันว้าวมาก คือชอบมาก ตอนแรกคิดว่าท่อนมามิงจะออกมาตอนไหนตอนแรกคิดว่าร้องแบบธรรมดาธรรมดาใช่ไหมล่ะแบบว่าท่อนแบบ work ธรรมดาดันเป็นแรป โอ้โห แล้วก็เพลงที่แบบออกมา แค่ออมยืนออกมา มาเริ่มต้นต่อเริ่มร้องก็แบบดีแล้วอ่ะ เนี่ยมันเพราะนะ
พลังและพลาดเสียใจ ต่างคนได้มา
และน่ารักด้วยอันนี้น่าจะแบบว่าถ่ายหนังเสร็จแล้วก็มา ถ่าย MV เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งดูจากการ ที่นิชาดัดฟันแล้วนะซึ่งถ้าสมมุติว่าหนังทำตอนนั้นน่ะนิชายังไม่ ดัดฟันเลยตอนนี้ดัดฟันแล้ว
กอดคอเคียง
เนี่ยนีนี่ก็แรปดี
ปีนป่ายจัดเต็มเล่นใหญ่จะลงกี่ครั้งเราจะจับมือกันแล้วลุกขึ้นใหม่ ทั้งรอยยิ้มและน้ำตาที่เราต้องผ่านเปรียบเหมือนลมหนาวและพายุก็คงไม่ต่างท่านี่คือคำพิสูจน์พิชิตที่เราต้องอ่านเราจะจับมือสำเร็จเคล็ดวิชา
แต่นีน่ายังไม่ดัดฟันนะ
ไปต่อไปต่อสั่งใจแล้วบอกว่าไป
น่าจะประมาณเดือนกันยาไหม กันยาช่วงนั้นอะถ่าย MV อะ
จับมือแล้วพากันไปต่อ Let's go the way สู่จุดหมายก้าวเดินไปพร้อมกันต่อให้ไกลแค่ไหนเธอมีใจก็ไม่หวั่นเคียงข้างกันไปถึง
กัน
ปลายทางแม้ต้อง
เฮ้ยดีอ่ะชอบอ่ะเดี๋ยวปั่นให้แบบ ไปปั่นให้ถึงล้านต้องปั่นให้ถึงล้านมันจะแบบอะไรที่ work มาก ก็ขอให้ไปปั่นกันนะฮะแล้วก็ใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูนะไปดูกันหลายรอบจับผิดจับจุด damage จุดน่ารักจุดที่ชอบกันถ้าใครชอบจุดไหนก็สามารถเม้นใต้คลิปไว้นะก็จะไปวีต่อแล้วนะก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะตื่นเต้นตื่นเต้น